ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นคิวของนักร้องชายที่หล่อที่สุดแล้วนะครับ ก็ผมเองนะครับ
ไม่ใช
นี่อ๋อเป็นน้องสหรัฐของเรานะครับ
่
ก็จะมาบรรเลงพิณนะครับเพราะๆแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับ เป็นแบบแต่วแนวแนวอย่างเงี้ยใช่ป่ะน้องอ่านะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอน้องเซตของสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใครนะครับที่กลัวรอนานนะครับก็กลับบ้านอาบน้ำอาบท่าก่อนก็ได้ครับ ใส่ชุดนอนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปได้นอนได้เลยช่วงนี้ก็รอน้องเซตสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับก็คือสุดหล่อของเรานะครับ นี่ไงคือต่อสายแจ็คยังหล่อนะครับ คนเรานะครับ ก็วงเราหล่อทุกคนนะครับ นี่เขานี่เคลิ้มเลยไปใส่วงใส่แว่นอะไรไป ก็นี่นะครับ คือขาไม้นะครับ ถ้าเกิดมีขาไม้เราก็ไม่ต้องถือไม้นะครับ ถ้าไม่มีขาไม้เราก็ต้องถือไม้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็หาอะไรพูดไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ก็ท่านใดนะครับที่จับจ่ายใช้สอยกันเสร็จแล้วนะครับ ก็มารับชมรับฟังผลงานเพลงเพราะๆจากพวกเราได้นะครับมาเดี๋ยวดีดเลยครับ ดีดไม่ไม่ดีดเนี่ยสายเนี่ยดีดอ๋อก็ท่านใดนะครับ ชอบก็ปรบมือนะครับ เงินรางวัลได้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเงินกินข้าวนะครับ บ้านจนด้วยนี่มาแล้วมาแล้ว ที่ได้ยินอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่เป็นน้องเล่นเองนะ เป็นซาวเปิด เป็นซาวผิด คือน้องทำท่าเฉยๆล้อเล่นนะครับน้องน้องเล่นเองอ่าพร้อมไหมอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันนี้เราซ้อมแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เรามาเล่นอีกทีหนึ่งครับ ก็มารับชมรับฟังกับผลงานเพลงเพราะๆจากน้องสารัตเลยครับตัวสับเสียบแล้วครับอ่าเป็นพูดพูดออกไมค์เป็นงั้นไปนะครับ เพราะว่าติดแล้วนะครับ ตอนนี้คือมือถือไมค์เราก็ต้องพูดทุกอย่างออกไมค์ไปเลยนะครับ ให้คนดูรู้ด้วยว่า ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรแล้วนะครับ จะได้ไม่สงสัยกันไปจะเปิดยังว่าจะเล่นตอนไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะ
เป็นแฟนคลับด้านหน้าด้วยนะครับ
ห่า
เป็นทะเลดงทะเลดาวอะไรไป
ง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอา
ขอบคุณแฟนคลับด้านหน้าด้วยนะครับโอ้โห
ไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอมกอดเธอแทนฉันที เตรียมตัวออกเดินทางได้
อ่าก็เก็บกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะครับจะไปเดินทางกัน ให้ดูนะครับว่าเราเล่นสดจริงๆนะครับเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันไป
คิดพอทุกเมื่อ บ่เลิกคำสัญญา สิโอยหาคืนเจ้าเอกบ่โดน ยังห่วงหาคือเก่าเฝ้าอดทน คิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะ ห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธ อยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วครับกับผลงานเพลงแรกนะครับกับน้องสหรัฐนะครับ ก็ ผลงาน